สวัสดีครับ พบกับสงกรานต์ออนทัวร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ต้นปีมกรา หกหกนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้นปีกลางเดือนมกรานี่แหละ เราจะออกไปเที่ยว ภาคเหนือฝั่งทิศตะวันออกนะครับ จังหวัดน่านเชียงรายภูทับเบิกเพชรบูรณ์ไปด้วยกันกับสงกรานต์ออนทัวร์แบบรถขายโอ่งสิบวันสิบคืนนะเจ้า ก็มาถึงจุดพักรถ บางปะกงนะครับ ว่าจะซื้ออะไรเพิ่มไหมหรือยังไง ก็ขับดูก่อนนะครับ เพราะว่าของเราก็เตรียมมาก็พอสมควร แม่บ้านผบก็จะเข้าห้องน้ำหรือเปล่าก็ลองดูก่อนเนาะ หรือจะกาแฟร้อน <laughs> แมคโดนัลล์ก็มีเด้อ เค เอฟ ซี ว่าไงผบไปต่อหรือเอาอะไรไหมครับ
ไปต่อเลยจ้า
โอเคงั้นไปต่อเนาะเพราะว่าของเราก็เตรียมมาบ้าง วนมาแล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วไปต่อดีกว่า ว้าวว้าว ครับตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทอยุธยานะครับ แวะกินข้าวแวะ กินน้ำ นี่เลยเราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาตาหลาน เราเดินทางต่อนะครับกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเราเดินทางต่อกันครับผม อยู่ที่ ถนน หมายเลข ยี่สิบเอ็ดนะครับ มุ่งหน้าสู่ภูทับเบิก เขาค้อเพชรบูรณ์แม่เลย ว้าวว้าวบรรยากาศสวยมากเลยจ้า บรรยากาศอย่างนี้ไม่มีอีกแล้ว เราได้ที่พักแล้วนะครับที่วิเชียรบุรี เนื่องจากเราไปอีกคงไม่ถึง เนื่องจากเหนื่อยและล้านะครับในการขับรถนะครับเราก็มาดูห้อง พัก เป็นเตียงคู่นะครับ นี่บรรยากาศก็ข้างๆโรงพยาบาล วิเชียรบุรีนี่แหละครับเป็นที่พักสะอาด และก็ปลอดภัยนะเพราะว่าเราก็มาพักทุกๆปีที่นี่นะครับ พรุ่งนี้ค่อยเดินทางไป ภูทับเบิกเขาค้อต่อครับ ขอเวลาออกไปหาอะไรกินก่อนดอ หลังจากเราได้ที่พักแล้วนะครับเราก็มาหาข้าวกินที่อำเภอวิเชียรบุรี สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือส้มตำ ไก่ย่างวิเชียรครับแล้วก็ลาบหมูนี่ ข้าวสวยร้อนๆข้าวนึ่งก็มีนะครับ กินเสร็จแล้วก็ต้องพักผ่อนพรุ่งนี้เช้าเดินทางต่อ นี่พอบอยิ้มใส่กล้องด้วย สวัสดีวันที่สองของการเดินทาง แบบรถขายโอ่งไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ เพราะว่า เราออกมาบ่ายๆเออออกมาสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับทีนี้การเดินทางมันก็ไกลจากพัทยาเนาะ ก็เลยจอดพักหนึ่งคืนก่อนที่จะ ไปวัดผาซ่อนแก้วแล้วก็ขึ้นไปที่ภูทับเบิก ไปนอนรับความหนาวเย็นที่นู่นอีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าแล้วเมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำ พอดีน้ำลำไยมันแรงไปหน่อยนะครับก็เลย นอนซะเลย <laughs> อบกำลังใช้ห้องน้ำอยู่ครับ ครับตอนนี้เราก็ออกจากอำเภอวิเชียรบุรี ยังวิ่งบนถนน ทรเตอทลอ ทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ดนะครับมุ่งหน้าสู่ วัดผาซ่อนแก้วภูทับเบิก ตอนนี้ก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์ตัวจังหวัดเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอหนองไผ่อยู่นะครับ เมื่อคืนก็นอนที่ วิเชียรบุรีก็ แปลกที่แปลกทางนะครับการหลับการนอนก็ไม่เต็มอิ่มไม่เต็มตื่น การหลับหลับตื่นตื่นเนาะส่วนมากการเดินทางของเราจากประสบการณ์นะครับคืนแรก จะประมาณนี้แหละครับจะหลับหลับตื่นตื่นจะนอนไม่เต็ม พอคืนที่สองเริ่มล้าเริ่มหลับยาวๆนะครับ บรรยากาศที่นี่อยู่ที่ยี่สิบหกองศาเซลเซียสนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่เห็นดวงอาทิตย์นะครับแต่อากาศกำลังพอดีเลย อากาศก็เย็นๆกำลังสบายนะครับ ไปกับสล็อกกาไปแบบรถขายโอ่งครับไปเรื่อยๆ คำไหนนอนนั่นนะนั่นทัวร์เก่าเนอะทัวร์นกกระบินอันนี้ทัวร์ใหม่ ไปแบบรถขายโอ่งจุกรู
ลงเขาอีกแล้วครับ ลงเขายาวๆ บรรยากาศก็จะเป็นแบบดีที่เราบนเขาเนี่ย ข้างล่างจะปลูกกระหล่ำ กระหล่ำ กระหล่ำ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาค้อ ตอนนี้เรามาชมสวนดอกไม้นะให้ชมฟรีนะครับ แล้วก็ข้างๆก็จะมีไร่สตรอเบอรี่นะครับ เราก็ไปเก็บแล้วมาชั่ง ถ้าเราจะเอานะ เราจะซื้อเขาก็จะขาย ไม่ซื้อเขาไม่เป็นไรครับ ไปชมดอกไม้กันเนาะ
Night, yeah.
ดอกอะไรพี่
Do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind.
สวย
Oh, yeah.
สวยๆนะครับ
Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling.
ครับต่อไปเราก็จะมาเก็บสตรอเบอรี่นะครับ ขีดละหกสิบบาท นะครับ เก็บแล้วก็ไปชั่ง เราจะเอามากเอาน้อยก็แล้วแต่เนาะ น้องเขาบอกว่าให้เอาเป็นลูกสีแดงๆ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ได้ มันจะอร่อยนะครับ เราเจอแล้วครับเจอแล้ว นี่ โอ้ยลูกสตรอเบอรี่ฉันละยีเธอจริงๆ ขีดละหกสิบเนาะ เนี่ยฮะ ใส่ไป ขอให้แดงไว้ก่อนนะครับ น้องเขาบอกอย่างนั้นนะครับ แดงไว้ก่อนแดงไว้ก่อนจะอร่อยนะครับ ผบ เก็บสตรอเบอรี่ ลูกนี้สวยครับลูกนี้สวย ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวอุ้ยอึ๊บ
ปวดเยี่ยวเลยอ่ะ
ว้าว
อยากเข้าห้องน้ำ
นี่ครับงามขนาด
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my
ผอบอเรากำลังสนุกเลยครับ เริ่มแรกไม่อยากเก็บ เก็บไปเก็บมาสนุก เริ่มแรกนะโอ้ยอยากถ่ายแต่รูปกับดอกไม้ <laughs> ทีนี้ ไม่สนแล้วครับดอกไม้สนสตรอเบอรี่ เป็นไงพอบอพอละมั้ง อะไรอีกแล้ว <laughs> รูปไม่ถ่ายแล้วครับตอนนี้ เนี่ยได้พอประมาณขีดละหกสิบก็เอาสักสองขีดก็ได้แม่มัน
พอแล้วพอแล้วโอ้
อืม
มาดูก่อน
เราก็จะเราก็มาชั่งนะครับ ว่าจะเป็นกี่บาท
กินเลยลูก
ขีดละหกสิบโลละหกร้อย เราก็เก็บเอาเก็บเอา <laughs> ไม่ดูเลย
พี่ตักตักกั้งไหมคะ หรือว่า
ตัดออกให้หน่อยค่ะ
นี่ครับเขาค้อนะครับ เส้นระหว่างเขาค้อไป วัดผาซ่อนแก้วเนาะ
อันนี้ไม่เป็นห้องน้ำเนาะถ้าเป็นห้องน้ำเราไปข้างหน้า
อืม เนี่ยเก็บไปเก็บมาเพลินครับขีดละหกสิบแต่แท้ๆเรามาดูซิจะกี่บาท ตึม
สามขีดกว่าไปแล้วนะ
สองร้อยแปดสิบสองค่ะ
อ่
สองร้อยแปดสิบสองบาทเกือบสามร้อยบาทครับเก็บจนเพลินนี่ไม่ถึงโล สรุปแล้วดอกนี้คือดอกพิทูเนียนะครับ นี่ ปลูกไว้ข้างๆไร่สตรอเบอรี่ มาถ่ายรูปฟรีนะครับเข้ามาดูความสวยงามของดอกไม้ฟรีนะ แล้วทีนี้เราก็ไปดูสตรอเบอรี่ก็ซื้อหมด <laughs> สองร้อยกว่าบาท เก็บมันเก็บเพลินเลยดิตอนเก็บอะเนาะ สนุกไงตอนเก็บไงครับ พอมาคิดตังก็ไม่เป็นไรครับเราอุดหนุนเกษตรกรชุมชน การท่องเที่ยวเนาะเราพร้อมที่จะจ่ายอยู่แล้วแหละเพราะเราออกมาเที่ยวแล้ว
อ๋อล้างแค่นี้กินได้ก่อน
พอบอจะกินตอนนี้ก็เลยต้องล้างก่อนนะครับน้องก็บอกให้ล้างก่อนเนาะ
อันนี้เห็นไหม
อันนี้
ถ้าโดนน้ำมันจะเน่า
อ๋อถ้าโดนน้ำจะเน่าใช่ไหมล้างเฉพาะไปกินก่อน
ไม่กินใช่
นะบรรยากาศไร่สตรอเบอรี่ กับเขาค้อสวยๆ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็จะ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะเป็นวันปกติแล้วก็หลังเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับ
อืม
เป็นไง
หวานมาก
สดด้วยเนาะออกจาก
หวานหอมอร่อยอ่ะ
สวน
สมราคาเขาอยู่ อ
อื
ม
ม วันนี้ เราก็หลังจากมาจากเขาค้อเนาะ เราก็มาที่วัด ผาซ่อนแก้วเป็นไงผบ.ครับ อากาศออกจะร้อนนิดหนึ่งเนาะแต่ก็พอทน
สวยค่ะ ร้อนแต่ก็ร้อนไม่มากหรอก
โอเค
มันแดดแต่ว่ามีลมเย็น
เราก็จะมาทำบุญมาไหว้พระสักการะสักหน่อยนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะครับ มาไหว้สักการะ นะครับ มาตรงนี้เย็นแล้วนะลุงเนาะ ตอนเดินมาเหมือนจะร้อนครับพอขึ้นมาที่วัดเย็นนะครับลม ลมมาจากทิศตาจากทางเขาเนาะเนี่ยมาทางนู้นนะครับ เย็นมากครับเนี่ยไม่น่าเชื่อครับเมื่อกี้ผมเดินมาผมยังบอกว่าร้อนเลย โอ้
ๆเพราะว่าใส่ผ้ามาแล้วแหละ ถ้าหนูใส่ขาสั้นหนูก็
เรามาร่วมทำบุญดีกว่าเนาะ
ชีวิตจะได้สุขสบายนะพี่น้องมาตรงนี้ทำบุญด้วยกันนะครับ ที่ดินตารางวาละหนึ่งบาทเจ้าค่ะ
โอ้ขึ้นมาข้างบนเย็นมากเลยนะครับ ตอนเราเดินมาเมื่อกี้ร้อน พอขึ้นมาบน พระวิหารแล้วก็รู้สึกว่าลม
เย็นอ่ะ
ดูนะครับทิวเขา สวยงามจริงๆเป็นไงผบชอบไหม
ชอบ
ลมเย็นดีเนาะ
ลมเย็นดีวิวสวย
เออ สวยด้วยตอนมาแรกๆก็ร้อนตอนที่ลานจอดรถอะนะ
วิวสวยงาม
พอเราเดินลงมาโอ้ลมโกรกดีมากเลยครับ ครับสำหรับซอกกราวออนทัวร์ อี พี นี้ ในตอนไปแบบรถขายโอ่ง สำหรับ อี พี นี้นะครับขอยุติเพียงแค่นี้ขอติดตาม อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ